I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้นางน้อยบ้านสวนสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ ไปเที่ยวไปชมอุทยานประวัติศาสตร์สงครามเก้าทัพนะคะ จังหวัดกาญจนบุรีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้นางน้อยบ้านสวนสิพาพ่อแม่พี่น้องขี่เข้ามาข้างในก่อนเนาะจ้าตอนนี้กำลังเข้าไปในอุทยานแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง ดูบรรยากาศดีมากเลยเนาะค่ะนางน้อยก็เที่ยวในวันที่ฝนตกเนาะค่ะ แต่ว่าก็ชุ่มฉ่ำเย็นชื่นใจจริงๆเลยค่ะ เดี๋ยวนางน้อยบ้านสวนสิขี่ขึ้นไปเทิงภูเขาก่อนเนาะจ้าว่าเส้นทางนี้สิไปสอดหม่องใดเนาะค่ะ แต่ก็สิค้ำทางไปก่อนเนาะค่ะ ดูเงียบๆเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ขี่รถเข้ามาก็บ่เห็นคนเนาะจ้ะ เดี๋ยวนางน้อยสิพาพ่อแม่พี่น้องขี่รถไปชมบรรยากาศบนเขาก่อนเนาะจ้ะนางน้อยบ้านสวนก็เพิ่งมาครั้งแรกเนาะค่ะว่าเส้นทางนี้สิไปทะลุจังใดหม่องใดนางน้อยบ้านสวนก็ยังบ่ทราบเนาะค่ะ เดี๋ยวสิลองขี่รถพาพ่อแม่พี่น้องขึ้นไป จนสุดทางเบิ่งก่อนเนาะจ้าว่าเส้นทางนี้สิไปได้บ่แล้วก็สิไปลงหม่องใดเนาะค่ะแล้วนางน้อยบ้านสวนก็จังสิวกกลับมาเนาะค่ะ กราบรัชกาลที่หนึ่งอยู่ด้านล่างข้างหลังเฮานี่เองค่ะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้นางน้อยบ้านสวนก็ขี่รถขึ้นมาเรื่อยๆก่อนค่ะ อันนี้ด้านซ้ายนี่ก็เป็นสถานที่ที่เฮาเข้าไปชมไปกราบไปเบิ่งเนาะจ้าแต่ว่านางน้อยบ้านสวนบ่ได้แวะเนาะจ้าเดี๋ยวสิขอแบบขี่รถขึ้นไปข้างเทิงนี่ก่อนจ้าแต่ว่าก็ดูเงียบเหงาแล้วก็บ่มีรถค่ะพ่อแม่พี่น้องบ่มีรถสวนมานะจ้ามีนางน้อยเข้ามานี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องเข้าไปเบิ่งนำกันก่อนเด้อจ้า ประวัติเพิ่นก็เขียนไว้ว่าเนาะจ้ะ เมื่อเก้าทัพต้องยับย่อยจุดเริ่มต้นแห่ง เกียรติภูมิและศักดิ์ศรีสู่ความเป็นเอกราชชาติไทยณดินแดนประวัติศาสตร์จังหวัดกาญจนบุรีเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นกะประวัติศาสตร์สงครามเก้าทัพเนาะค่ะเป็นอุทยานค่ะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็บอกว่าศึกครั้งใหญ่หลวงนัก ทัพไทยมีกำลังพล ไม่กี่หมื่นนะคะแต่สามารถเอาชนะทัพตองอูพม่าซึ่งมีลี้พลมากกว่าถึง สามพัน เท่าตัวค่ะ เพิ่นก็ บอกประมาณนี้เนาะค่ะต่อแต่นั้นมาที่ราบกว้างใหญ่ระหว่าง แม่น้ำแควใหญ่กับลำน้ำตะเพินจึงถือเป็นสมรภูมิสำคัญที่ชี้ขาดความเป็นความตายให้กับชาวสยามในสงครามเก้าทัพเนาะค่ะ แล้วก็เพิ่นก็บอกอีกว่า หลังเวลาร่วงเลยผ่านมาที่กาญจนบุรีได้สร้างอุทยานประวัติศาสตร์สงครามเก้าทัพอันเป็นสถานที่รวบรวมเกี่ยวกับประวัติศาสตร์สงครามเก้าทัพซึ่งเป็นสงครามครั้งสำคัญและยิ่งใหญ่ของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เพื่อป้องกันการรุกรานของพระเจ้าประดุงกษัตริย์พม่าในปีพศสอง พันสามร้อยยี่สิบแปดนะคะ ให้ชนรุ่นหลังนะคะได้เข้ามาซึมซับ ภาคภูมิในเอกราชชาติไทยนะคะ หากพ่ายแพ้ในวันนั้นสยามจะสิ้นแผ่นดินและตกอยู่ในสภาพเดียวกับประเทศอื่นเพื่อนบ้านในวันนี้เนาะค่ะเพราะชัยชนะสงครามในครั้งนี้โดยเฉพาะในสมรภูมิทุ่งลาดหญ้าทำให้ประเทศไทยสามารถรักษาเอกราชและ ดำรงความเป็นชาติมาถึงปัจจุบันนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะจ้ะประวัติ อุทยานสงครามเก้าทัพเนาะค่ะก็คือ เป็นมาแบบพี่นางน้อยอ่านให้ฟังเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องนางน้อยก็อ่านประวัติเพิ่นมาอีกที่เด้อจ้ะอาจสิมีตะกุตะกะหน่อยนึงเนาะค่ะ จังใดผิดพลาดแนวใดนางน้อยบ้านสวนก็ขออภัยหลายๆเด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้องนางน้อยก็ขี่รถมาฮอดสุดทางแล้วเนาะค่ะจักสิไปต่อหรือพอส่ำนี้เนาะค่ะเพราะว่าบ่มีรถสวนมาแล้วก็บ่มีรถนำหลังมาเลยค่ะนางน้อยบ้านสวนก็บ่รู้ว่าทางข้างหน้านี้สิขาดหรือสิมีต้นไม้ล้มบ่เนาะจ้ะเพราะว่า ก็อยู่ในสภาวะฝนตกแล้วก็ทางก็แคบนำจ้ะ นางน้อยบ้านสวนก็คือจังสิบ่ได้ขี่รถพาพ่อแม่พี่น้องชมต่อหรอกค่ะตอนนี้ก็กำลังการถอยรถเนาะค่ะถอยหลังกลับไปเส้นทางเก่าค่ะพ่อแม่พี่น้องเพื่อความปลอดภัยเนาะค่ะเพราะว่าเฮาบ่เห็นรถมาแล้วก็เฮาบ่เห็นเจ้าหน้าที่หรือแบบบ่เห็นผู้ใดแนะนำทางเฮาเนาะค่ะเฮาก็บ่กล้าเสี่ยงที่สิไปเนาะค่ะเพราะว่าฝนตกแล้วเฮาก็ย้านต้นไม้ขวางทางแล้วก็ถอยยากเนาะจ้ะเพราะว่าทางมันขี่ขึ้นไปได้แค่เลนเดียวค่ะพ่อแม่พี่น้องบ่มีหม่องที่สิแซงกันเลยเนาะค่ะนางน้อยบ้านสวนก็บ่กล้าไปเนาะจ้ะก็ขอกลับรถดีกว่าค่ะพ่อแม่พี่น้องขอกลับรถไปไหว้รัชกาลที่หนึ่งก่อนเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องก็อยู่ด้านล่างนี่แหละค่ะนางน้อยตีรถกลับก่อนจ้าแล้วก็ระหว่างทางเฮาก็ชมวิวไปนำกันก่อนเนาะจ้า สภาพกับฝนตกเนาะจ้ะเพราะว่าขี่มาเทิงเขาเนาะค่ะแล้วช่วงนี้กาญจนบุรีก็ยังมีฝนอยู่เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอาขี่รถชมวิวกับนางน้อยบ้านสวนไปก่อนเด้อจ้าเบิ่งทางเบิ่งถนนซอยกันก่อนจ้าเดี๋ยวลงไปถึงพื้นล่างเฮาก็จัง ไปกราบรัชกาลที่หนึ่งนำกันนะจ้าพ่อแม่พี่น้อง เอายาวต่อค่ะ ทางแคบปานนี้นางน้อยบ้านสวนก็หมุนมาอยู่เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องก็เพื่อความอยากรู้อยากเห็นเนาะค่ะว่า มีเส้นทางให้ไปฮอดใดลงหม่องใดเนาะจ้าพ่อแม่พี่น้องนางน้อยบ้านสวนก็ขี่ขึ้นมาขึ้นมาแล้วก็ทางก็แคบลงแคบลงจ่อลงจ่อลงค่ะต้นไม้ก็เริ่มปกคลุมเรื่อยๆเนาะค่ะนางน้อยบ้านสวนก็ตัดสินใจลงมาดีกว่าค่ะพ่อแม่พี่น้องทางก็แคบลงแคบลงนะจ๊ะ แต่ว่าโอ้โหระหว่างทางฟินมากเลยค่ะทั้งฝนตกแล้วก็ เนาะค่ะต้นไม้สีเขียวชอุ่มพุ่มสวัยบรรยากาศเย็นสบายมากๆเลยค่ะแต่ว่าต้นไม้ก็ฟาดกล้องตึบๆอยู่นะจ๊ะพ่อแม่พี่น้อง ขอลงไปดีกว่าค่ะเดี๋ยวไปชมบรรยากาศด้านล่างนำกันก่อนเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ค่ะหม่องสถานที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์เนาะค่ะเพิ่นก็ปิดค่ะบ่มีเจ้าหน้าที่แล้วก็ให้เข้าเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องนางน้อยบ้านสวนก็มองเข้าไปมืดตึ๊ดๆแล้วก็บ่มีผู้คนเลยค่ะนางน้อยบ้านสวนก็ต้อง กลับเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าก่อนกลับเนาะค่ะสิพาลงไปไหว้รัชกาลที่หนึ่งก่อนเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็นี่ค่ะเป็นรูปปั้นเนาะค่ะ อันนี้ก็ มีความหมายเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ที่เป็นธงสีธงเนาะค่ะก็หมายถึงว่าไทยมีเพียงสี่กองทัพเนาะจ้ะ มีแค่สี่กองทัพเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องใส่เวลาแบบว่าสิบเดือนกว่าสงครามสิยุติลงเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวนางน้อยลงไปไหว้รัชกาลที่หนึ่งก่อนเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเนาะค่ะ เดี๋ยวนางน้อยลงไปไหว้เพิ่นก่อนจ้ะฮอดแล้วนะจ้ะ เดี๋ยวย่างชมไปนำกันเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง พิพิธภัณฑ์สงครามเก้าทัพเนาะค่ะ หรืออุทยานสงครามเก้าทัพเนาะค่ะอยู่ตำบลช่องสะเดาอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ค่ะพ่อแม่พี่น้องไผยังบ่เคยมาเนาะค่ะก็เดินทางมาได้เลยเด้อจ้ะพาลูกพาหลานมาเบิ่งมาชมอุทยานประวัติศาสตร์สงครามเก้าทัพเนาะค่ะอยู่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะบ่ไกลจากกรุงเทพเท่าใดเนาะค่ะแผ่นดินนี้บรรพบุรุษของเฮาได้เอาเลือดเนื้อชีวิตและความลำบากยากเข็ญเนาะค่ะเขาแลกไว้กว่าสิได้เป็นไทยเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ค่ะพ่อแม่พี่น้องนางน้อยบ้านสวนกสิจบคลิปส่ำนี้เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ